ไม่ต้องเขียนคงแย่นะ เธอได้บอกให้ฉันว่าไลบิส
โอ้ อ้อมก็
ไลบิส เฮ้ยมันเห็นคนอ่ะเพื่อน
เออ ไปที่เลย
เอาไงดี
ไป
โอ้ยมึงไม่ออกจะตายดีเพื่อน อย่างโง่อย่างโง่ อ้อมถ้าไม่อ้อมเหมือนมันตะ มันเราแพ้ได้นะ เอาเด็กกับอ้อยเดี๋ยวกูต้อง ไป ถูกประเภท
ช่วยด้วย
ได้กล่าวว่า ได้กล่าวว่าลูกแกงกูยับไปแล้วไม่ มึงหา
เฮ้ย
ได้กล่าวว่าโดนลูกแกงยับแล้วไม่ เอ๊ะ
มัน
Need equipment.
ดูสิ โอ้โหทำไมอยู่แรงนี้ทำไมแต่ละคนอยู่แต่แรงโกยวีหมดเลยแล้วเพื่อนอยู่แพลตินัมอ่ะเพื่อน พวกเองก็จะใกล้จะขึ้นแพลตินัมแล้วเราก็ขึ้นใกล้จะขึ้นแพลตินัม
โอ้แม่ทำล้างจานมา
อ้อมอ้อมอ้อม เราต้องเน้นระยะอ้อมเพื่อน ตายตาย เอา
ช่วยด้วย
เบอร์สอง อะไรเอาเบอร์สามเพื่อน
ช่วยด้วย
เก็บสองแล้วเก็บสองแล้วเก็บสองแล้ว
ช่วยด้วย
ไปไปไป
First blood.
เอาดิเอาดิมาดิครับ เดี๋ยวผมช่วยเอง
ไม่
เออ เราไม่เอาเพื่อนกู เอาเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมาหลัง
ยิง ไอ้อันนี้ก็ยิงใหญ่เลย
Double kill.
ไม่ปล่อย
ยุบแล้ว ทำเวลา
เพื่อนกูจริงๆนะพวกนี้ คิดจะยิงก็ยิงคิดจะไม่ยิงก็ไม่ยิง จบแล้วชีวิตเพื่อนกู ฮะ สัตว์
Triple kill.
ไอ้หัว ไอเด็กเบส
ไม่ได้แดก
ยิงหัวก็ไม่เป็น มึงยิงใคร
เฮ้ย
วันหลังอย่ายิงเพื่อนกู เพื่อนกูเป็นเพื่อนกู เพื่อนกูเป็นเล่นไม่ใช่เพื่อนกูเป็นคนเล่นเพื่อนเล่น นะเพื่อนนะ ว้าเต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นหน่อยทุกคนเต้นทุกคนเต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นแต่ละท่านะ เอ้ย เฮ้ยเบอร์สามมันรวยเว้ยเบอร์สามมันรวยว่ะมีทุกท่าเฮ้ยเบอร์สาม
ไอ้เหี้ยจับตาย
เอาเพื่อนกู ไปยิง มันพูดยังไงวะพวกนี้ ยิงเขาบอกอย่ายิงคนอย่ายิงเพื่อนกู
พี่เราเชื่อ
มัน เอาเบอร์เอาเพื่อนกู
พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา
First blood.
ยิงกูไปเลย
นี่ไงมันบุกเข้ามาในวงเร็วๆมันชุบแล้วมันชุบ
Double kill. Triple kill.
มันขึ้น
โอเค เด็ดดีมาก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ปล่อยเลย
ไอ้เหี้ยยิงสองตัว ไม่ยิงหนึ่งตัว
ไอ้พวกนี้พอเห็นชุดกูเห็นชุดม่วง
Double kill.
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
Need equipment.
เพื่อน เพื่อน ไอ้พวกนี้เห็นชุดเราแล้วห้าวจัง จะกินไก่เหรอ ได้แล้วเดี๋ยวป้อนไก่ให้
ตามมา
เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สามมาเร็ว ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ดูแต่ละด่านดูแต่ละมุมด้วยนะว่าคนมา
First blood.
ทางไหน เอา เบอร์สอง เบอร์สองก็วิ่งอย่างเดียวเลยเบอร์สองก็ไม่เก็บ ไม่เลย เป็นไรไม่บอก วันนี้ โอ้ยจัดการ
Double kill.
เอาเหรอเอาเหรอ
เอาเหรอ
สัตว์ อืม
มันมีตึก
เมื่อตะกี้ใช้เอเค เกมที่สองมันใช้เอเคจนแบบว่าดีดเข้าหัว
ตามมา
เอออ้อมดีกว่า ถ้าไม่อ้อม ตาม เบอร์สามไม่ต้องไม่ได้เลือกก็ได้
First blood. Double kill.
เอาเด็กครับ
Double kill.
นี่ขนาด
อยู่ว่า
เอาดิ
เคยพี่เคยยังพี่นะครับ
กำ
Triple kill.
เฮ้ย ด้านข้าง ไปเลยใช่ไหมมึง ได้
เพื่อนผมยิง
เบอร์สอง
ปั๊มยานะครับ
เบอร์สองจัดการมันเบอร์สองจัดการมัน เออเบอร์สอง
จำเข้าไป
นายไม่ไก่นะนั่นเนี่ยนายเทพมากๆเลยเนี่ย
แต่น่าจะไม่
เอาเพื่อน
รายการแถวนี้คงจะคิดไม่ออกนะ
ขอบคุณนะครับที่พี่ยิงที่ นัดตัว